หน้าตาไม่ดีทำออนไลน์ได้ไหมนิดหน่อยบอกเลยนะว่าคุณถามถูกคนละ เพราะถ้ามันเป็นอย่างนั้นนิดหน่อยคงเกิดไม่ได้ บางคนบอกโหครูแต่คลิปนี้ครูแบบเต็มมากเลยนะ มันก็ต้องมีพัฒนาการกันบ้างนะ แต่ว่าตอนที่นิดหน่อยเริ่มนะคุณไป search ดูได้เลยไปดู YouTube พิมพ์เลยครูนิดหน่อย Office Max แล้วไปเลื่อนดูมันจะสามารถเรียงได้ใช่ไหมเรียงจากคลิปแรก แล้วคุณจะรู้เลยว่าไม่ใช่แบบนี้เลย ที่เป็นแบบนี้ก็คือเราพัฒนาการสำหรับนิดหน่อยนะมองว่าถามว่าคนหน้าตาดีทำได้ไหมได้เปรียบดีกว่า มีความได้เปรียบ แต่แล้วบางคนบอกแล้วถ้าเฉยๆล่ะครูก็ไม่เกี่ยวอะเพราะนิดหน่อยก็ทำมาได้ถึงทุกวันนี้ แต่แค่ให้เวลาที่เราทำคลิปหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราส่งออกมา ให้มันแสดงถึงความตั้งใจนึกออกปะไม่จำเป็นว่าต้องหน้าตาดีแต่คลิปของคุณแสดงถึงความตั้งใจ คุณอาจจะแต่งตัวดีหน่อย คุณอาจจะเตรียมตัวมาดีหน่อยดูสะอาดสะอ้าน หรือบางทีนะถ้าคอนเทนต์คุณดีเขาไม่ดูหรอกว่าคุณหน้าตามันยังไงคลิปพูดยังไงเขาไม่สนใจเลยเพราะคอนเทนต์คุณดี เนื้อหาคุณดี เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมากว่าเฮ้ยฉันอายุเยอะฉันหน้าตาไม่ดีแล้วฉันทำออนไลน์ได้ไหมถ้าคุณมีความตั้งใจจริงที่จะส่งเนื้อหานั้นออกมา ยังไงก็รุ่ง แต่ถ้าคนหน้าตาดี แต่ก็ทำไปงั้นอะหรือว่าแบบเอาคอนเทนต์ออกมาพูดพูดไปงั้นอะก็ไม่ดังได้เหมือนกันนี่นะเคยเห็นเยอะแยะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นเหมือนคะแนน ถ้าคะแนนโดยรวมของคุณดี คุณก็ดังได้ แค่นั้นเองไม่จำเป็นว่าต้องหน้าตาดีอย่างเดียว หรือเนื้อหาดีอย่างเดียวไม่จำเป็น คุณเอามาผนวกกันได้หมดเลย และเราดูที่คะแนนรวมว่าไอ้คะแนนนั้นน่ะมันทำให้ผู้คนน่ะมองว่าคุณตั้งใจที่อยากจะให้ได้จริงหรือเปล่า